สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณตี 1ตื่นมาทำไมวะ <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย ตื่นมาแม่งหนาวชิบหาย ประมาทไปหน่อยไง ไม่ได้ดูแอร์ มันตั้งไว้ 21 องศา มึงเอ้ย มึงจะแช่แข็งกูใช่ไหม <laughs> โรงแรม ฮะ มึงคิดจะเขาเรียกอะไร ฆาตกรรมกูให้กูหนาวตาย 21 องศา ไอ้เหี้ย เกือบแข็ง ไอ้เหี้ย นี่หน้าแม่ง ทำไมมันหนาวจังวะ ไอ้สัส 21 องศา ปกติกูนอน 26 ไอ้สัส ทำไมห่มผ้าห่มมันยังหนาววะ ไอ้ห่าเอ้ย จริงๆจะเล่าเรื่องลูกสาวแหละ แต่ว่าแม่งหนาว ก็เลยบ่นก่อน ก็มารอบนี้ก็ หมายถึงว่ามาเที่ยวเมืองกาญจน์รอบนี้ก็เคยมาแล้วนะ ก็มันได้ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ จริงๆแล้วลุง เพื่อนๆพี่น้องรู้ว่าลุงเพี้ยนป่ะ อาการหนักไหมอะ พี่เก๋นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะอาจจะได้เจอเขาเลยนะ พี่เก๋ เขาบอกว่าเธออาการหนัก ลุงก็ไม่รู้ตัวเลยนะว่าลุงอาการหนัก หรือว่าจะหนักวะ เพื่อนๆพี่น้องว่าหนักไหม ไม่รู้ดิ ก็ ไม่ได้ฝืนตัวเองอะ ไม่ได้ฝืนตัวเอง ก็คิดดูแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็เลยปล่อยๆให้ตามใจตัวเองนิดนึงอะไร มากไปปะวะ ก็ไม่รู้อะ พูดถึงต้นข้าวนิดนึงนะ หนึ่งนะ โอ้ยคุยกับครูเขาอะหลายอย่าง คุยกับคนนั้นคนนี้ เดินไปตามท้องถนนเนี่ย อย่างเย็นของเมื่อวาน เย็นนี้ บอกเย็นเมื่อวาน เย็นนี้วะ ไอ้ห่า ตอนนี้ก็ตี 1 นับเวลาไม่ถูกเลย ไปเดินตลาดถนนในตลาดนัดอะ ด้วยความที่เป็นวันเสาร์เนาะ ก็เลยไปดูตลาดนัดที่ไปเดินสกายวอล์กอะ ตลาดที่มันมีสกายวอล์กอะ ไปดูไอ้จุดที่ต้นข้าวมันเคยตั้งไอ้เปิดหมวกอะ นั่นแหละ ลุงไปถามเลยนะ ลุง แกขายอะไรวะ เหมือนแกขายอะไรสักอย่าง ลุงไอ้ต้นข้าวมันมาเปิดตรงนี้เปล่า แกบอก เออ ใช่ใช่ นี่เลย อยู่ตรงนี้เลย แกบอก แต่ว่าลุงแกนั่นไม่ใช่ ไม่น่าจะเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ว่ะ ทำไมรู้ไหม แกไม่รู้จักลุงต้นข้าว <laughs> มึงอย่าคิดว่ากูดังคนไม่รู้จักลุงยังมีเยอะยังเยอะอยู่ เดินไปก็ไปเจอพี่คนหนึ่งเลย มาเลยทักกูเลยปุ๊บแต่เดินเดินทั้งตลาดน่ะ ยังไม่ดังหรอกไม่ใช่ต้นข้าวถ้าต้นข้าวนี่ดังกว่าลุงเยอะเดินไปนี่เขารู้จักทั้งเมืองอ่ะ <laughs> โอ้ยอย่าไปเทียบกันไม่ได้หรอกมันคนละอย่างกัน เปรียบกับเขานี่ลุงเหมือนแสงหิ่งห้อยอันน้อยนิดไอ้ต้นข้าวมันเหมือนพระอาทิตย์อ่ะ <laughs> ที่ร้อนแรง <laughs> ณ ปัจจุบันนะ ไปเจอพี่คนหนึ่งเขาก็เป็นแฟนคลับต้นข้าวก็เหมือนพี่เขาทำงานเทศบาลรู้จักไอ้น้องนี่มานานแล้วไอ้ต้นข้าวอ่ะ มีเบอร์อ่ะ เขาเป็นแฟนคลับตั้งแต่โอ้ยมันอยู่ป.2 ป.3 ป.4 อะไรแบบนี้ <laughs> ประมาณนั้น คุยเขาทักทายกับครูเขาครูติ่งเขาปึ๊บ ลุงก็ไปกินข้าวเย็นกับครูปึ๊บมานั่งคุยเรื่องไอ้เนี่ยไอ้หนูนี่แหละคุยกันเรื่องต่างๆนานา กับครูเขาสองคนอ่ะคุยกันถูกคอเลย นัดกันแล้วนะว่าเดี๋ยวลุงบอกลุงเดี๋ยวลุงหาเวลามารอบหน้าจะไปเที่ยวกัน <laughs> จะพาไปสังขะ พาไปสังขะเลยวะ <laughs> ไม่เคยไปลุงไม่เคยไป เขาบอกว่ามีสะพานมอญอะไรกัน ไป ลุงอยากมาจังหวัดกาญจนบุรี เพราะลูกสาวลุงอยู่นี่ จังหวัดนี้ไม่ <laughs> คิดดูนะเมื่อเช้าลุงคิดว่า หรือว่ากูจะมาหาทำแบบรับงานทำบ้านอะไรทำอะไรแถวนี้ว่า <laughs> มีเผื่อมีคนจ้างอะไรเงี้ย ก็เลยปรึกษากับเพื่อนลุงไอ้บอมอ่ะที่มันเป็นคือเพื่อนลุงเป็นนักธุรกิจไม่กี่คนจะมีไอ้นี่คนหนึ่งที่มันเป็นนักธุรกิจลุงบอกว่าเฮ้ยบอม มึงว่าเป็นไปได้ไหมวะ ถ้าเกิด กูจะแบบมารับงานอยู่กาญจนบุรีมันถามเลยเอ้าทำไมต้องไปทำอยู่นั้นเพื่อน <laughs> ทำไมไม่ทำอยู่อุดรขอนแก่น ลุงก็แม่งตอบไม่ถูกไงฮะ คือเพื่อนลุงส่วนใหญ่ก็ยังไม่รู้หรอกว่าลุงแม่ง กูคลั่งลูกสาวกูเยอะ <laughs> ทำไมต้องเป็นกาญจนบุรีกูตอบไม่ถูกไง จะบอกว่าลุง ลูกสาวลุงอยู่กาญจนบุรีเดี๋ยวก็ต้องนั่งอธิบายต้องมานั่งอธิบายอีกไงว่าลูกสาวลุงเป็นใครอะไรยังไงเยอะไง ไอ้ห่ากูก็ต้องเก๊กเปล่าวะ มึงให้กู เปิดเผยว่าไอ้กูแบบ มาหลงรักไอ้เด็กน้อยอยู่จังหวัดกาญก็ไม่ได้เสียเชิงไหมล่ะ อายุก็ปูนี้แล้วจะมาเผยไม่ได้มันเสียไง <laughs> กูก็อ้ำอึ้งไป <laughs> อ้ำอึ้งดิ บอกไม่ได้ว่ะ นะไม่ต้องถามอะไร <laughs> มันก็บอกเลย แต่ว่ากูว่านะถ้ามึงไปทำธุรกิจอยู่ชลบุรีเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ย มึงต้องเดินทางมาจากหนองคายนะบินมาลงดอนเมืองปุ๊บ แม่งแล้วต้องขับรถมาอีกอ่ะ ไหนจะต้องไปฟอร์มทีมลูกน้องใหม่ บอกเอ้ยแต่ว่าถ้าเกิดกูเอาลูกน้องกูตัวหลักๆมาสักคนนึงแล้วก็มาหา connection ทางนี้แล้วค่อยๆฟอร์มทีมช่างขึ้นมาอย่างนี้ ลุงทำรับเหมานะหมายถึงว่าบริหารจริงๆบริษัทลุงมันเป็นบริหารจัดการโครงการก่อสร้างอ่ะ ได้ไหมว่าบอม กูเอาแบบนี้ค่อยฟอร์มทีมอย่างนี้ได้ไหม มันก็บอกว่ามันก็ได้แหละพูดถึงแต่มันจะลำบากไงเหมือนมึงตอนที่มึงไปทำกรุงเทพอ่ะมันก็จะมีปัญหาขลุกขลัก เหนื่อยอ่ะเพื่อน มึงเอาอย่างนี้ได้ไหมมึงว่ามึงสู้แบบถ้ามึงอยากไปกาญใช่ไหมสู้แม่ง มึงทำธุรกิจให้มึงได้เงินเยอะๆอยู่ที่แถวบ้านมึงนั่นแหละอุดรหนองคายอ่ะแล้วมึงมีเงินอ่ะมึงเอาเงินนั้นมาเที่ยวที่เมืองกาญดีกว่า สัตว์เอ้ยกูแม่งอับจนด้วยเหตุผลทั้งปวง <laughs> โปรเจกต์กูล่มสลายเลย แม่งเอ้ยเหตุผลมันหนักแน่น <laughs> ไอ้ห่า มึงก็นะทำลายความฝันกูแม่งไม่รู้จะเถียงมันยังไง <laughs> ห่ามันก็พูดของมันอ่ะ <laughs> จริงว่ะ ทำแบบมึงว่าถูกว่ะ <laughs> จบโปรเจกต์อุตส่าห์เมคขึ้นมาประมาณสัก2 นาที <laughs> จะมาทำบริษัทรับสร้างบ้านเมืองกาญจนบุรีอะไรแบบนี้ <laughs> แต่จุดประสงค์หลักคือกูจะมาเฝ้ารั้วโรงเรียนลูกสาวกู <laughs> มาเกาะรั้วแล้วส่องเฮ้ย ลูกสาวมันอยู่ไหนวะ <laughs> กูตำรวจกูจับกูแน่ตำรวจเมืองกาญนะ <laughs> ตำรวจจับกูชัวร์กูว่านะไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ตาแก่โรคจิตเนี่ยนะมึงลองคิดสภาพนะแบบผู้ปกครองแบบคนอื่นอ่ะไอ้เหี้ยไอ้นี่มันมาเกาะรั้วอีกแล้ว <laughs> ตายตายตาย โอ้ยแล้วก็ไปกินข้าวกับครูเขาเนาะคุยกันหลายอย่างเขาก็เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง เขาเป็นด้วยความที่เขาเป็นอาจารย์สอนไอ้เด็กต้นข้าวเนาะตั้งแต่แบบป.3 ป.4 คือคนที่นี่นะเขาก็เห็นมันตั้งแต่โอ้ยมันจะก่อนมันออกรายการเนาะ สมัยก่อนถ้าใครไปเห็นคลิปเก่าๆไอ้ต้นข้าวเขาอะตอนเขาอยู่ประมาณสักป.4 ป.5 อะไรเงี้ย เขาไม่ได้เป็นทรงนี้นะ คุยกับครูติงอะ แกส่งคลิปมาให้ดูเป็นคลิปที่เขาซ้อมที่จะไปประกวดไอ้ศิลปหัตถกรรมอะตอนที่เขาอยู่ป.5 ไอ้ต้นข้าวอะ เขาเลี้ยงเขาร้องเขายังร้องไม่เหมือนทุกวันนี้เขาก็ถือว่าร้องเก่งแหละถ้าเทียบกับเด็กปกติทั่วไปอะแต่เท่าที่ลุงฟังคือมันมีความเปลี่ยนเว้ยคือ ไอ้ต้นข้าวนะใครไปดูสังเกตไอ้คลิปนั้นที่เขาซ้อมนะลุงก็ลงคลิปนั้นอะ เขาร้องแบบพอถึงจังหวะที่เวลาเขาออกเสียงสูงอะเขาร้องเป็นเสียงสูงอะเสียงขึ้นจมูกอะ ปรากฏว่าไอ้ต้นข้าวเสียงมันแบบพอขึ้นจมูกแล้วมันเสียงมันอธิบายว่าเขาเรียกอะไรมันเป็นเสียงขึ้นจมูกที่แบบ มันไม่เหมือนทุกวันนี้นะมันไม่เพราะอะมันแบบ คนเดียวกันแต่ว่าเสียงตอนนั้นมันไม่ได้แล้วปรากฏว่า <coughs> ถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้คือคนที่เป็นแฟนคลับต้นข้าวจะรู้นะว่าเสียงสูงของต้นข้าวเนี่ยเป็นเสียงที่ทรงเสน่ห์นะ คือใครก็ชมครูสลาอะไรพวก พี่ไทยธนวุฒินั่นนี่เขาชมเลยว่า อย่างพี่ไทยธนวุฒิที่พูดประจำอะว่าถ้าต้นข้าวร้องให้มันคีย์สูงขึ้นอีกสักคีย์สองคีย์อะไรเงี้ย ให้มันสูงขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องเสียงต่ำที่ต้นข้าวมีบอร์ดอะหน่อยนึงอะและให้สูงขึ้นอะไรเงี้ยจะเพราะกว่าเพราะอะไรเพราะว่าเขามีเสน่ห์ตรงเสียงสูงเขา จังหวะทำเสียงสูงทำเสียงหลบเสียงหลงอะไรเขาดีแต่ว่าตอนม.5 เนี่ยเขาไม่เป็นอย่างนี้เขาเป็นเสียงขึ้นจมูกแบบ อธิบายไม่ถูกอ่ะเขาเรียกอะไรเสียงที่มันขึ้นจมูกแล้วมันแบบมันไม่ถึงอ่ะมันหายอะไรเงี้ย ลุงก็เลยคุยกับครูติ่งบอกว่าโอ้น่าจะเป็นเพราะว่าน้องเป็นสาวมั้ง พอเป็นสาวแล้วเสียงเขาเปลี่ยนนิดนึงที่เทคนิคการออกเสียงอ่ะ มันเลยเปลี่ยนนิดนึงก็เลยกลายเป็นว่าปัจจุบันมันร้องเพราะกว่าเดิมเพราะกว่าเดิม แล้วก็ ไม่รู้ทำไมนะก็คือ ถ้าใครสังเกตนะตั้งแต่วันที่เขาไปประกวดรายการ วันแรกมาจนถึงวันที่เป็นแชมป์68สมัย เฮ้ยเขาเปลี่ยนแปลงเยอะมากคือเขาเข้าสู่วัย เป็นสาวอะผู้หญิงอะเป็นสาวแล้ว อยู่ๆลุงอธิบายไม่ถูกอะมันเหมือนอยู่ๆพอถึงช่วงเข้ารายการแล้วเราอยู่ๆเหมือน พระเจ้าลงมาแล้วเห็นไอ้เด็กคนนี้แล้วประทานพรอะไรสักอย่างให้มันวะ เปี้ยงโอ้โห เขาทรงเสน่ห์ขึ้นมาเลยอย่างที่ลุงติดค้างไว้อะ ตัวจริงไอ้ต้นข้าวนะมันไม่ได้หน้ามันอะ มันไม่ได้เหมือนที่เราเห็นแบบแก้มใหญ่ๆอะไรเงี้ยแก้มเยอะๆอะไรเงี้ยไม่ใช่งั้นนะหน้าเขาเล็กๆนิดเดียวตัวนิดเดียว คือมันไอเด็กนี่หน้ามันอะ มันเหมือนลุงว่ามันจะเป็นดาราแล้วนะ มันมีความ ไม่รู้อธิบายไม่ถูกว่ะลุงก็ไม่เคยเห็นดาราเท่าไหร่นะ แต่ว่าไอเด็กนี้มันออร่ามันออกมากมันมีความแบบน่ารัก แบบดารา แล้วบุคลิกทุกอย่างถ้าใครที่เห็นนะของจริงก็เป็นอย่างนั้น มันน่ารักจัดเลยไอเด็กเนี้ยมันจะเป็นดารา ลูกสาวลุงอ่ะมันสวยจัด แล้วมันไม่ได้สวยแต่ว่าแบบบุคลิกท่าทางมันนะ คำพูดคำจาอะไรมันโอ้ มันทรงเสน่ห์จัดเลยว่ะลุงว่ามันน่าจะเป็นภัยธรรมชาติสำหรับหนุ่มๆในอนาคตมากเลย <laughs> กูปวดกระบาลแทนแบบ กูปวดกระบาลแทนแบบ <laughs> มนุษยชาติมากเพศผู้ <laughs> ลูกสาวกูสวยจัด <laughs> โอ้มันเป็นเด็กน่ารักจริงๆว่ะ อธิบายไม่ถูกว่ะ ประมาณนั้นที่ลุงเห็นนะ โอ้ยแล้วเวลาเขาขึ้นเวทีนะมัน ตัวจริงๆเขาอะมันขึ้นเวทีนี่มันโอ้โหมันเอาอยู่มันทรงเสน่ห์เห็นไหมลุงไปสักแขนแล้วนะ ลูกสาวลุงสวยลุงต้องได้สักแขนไว้ <laughs> เท่ดีเหมือนกันนะ ไปสักจริงๆน่าจะ ได้ป่าวะไอ้ห่าเอ้ย คนเขาจะจ้างกูไปแล้วเขาก็จะว่าเป็นมาเฟีย <laughs> ไว้หนวดนี่ก็โหดแล้วนะสักอีก <laughs> ไหนจะหัวล้านอีกโกนหัว <coughs> มันนั่นแหละมันเป็นเด็กที่มีเสน่ห์มากแล้วก็เสน่ห์มันเหมือนช่วงเนี้ยมันเพิ่งเดือน 2-3 เดือนเนี่ยมันขับออกมาแบบ รุนแรงมากซึ่ง ลุงไปสืบมาแล้วเว้ย ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ กรรมพันธุกรรมเขาดี <laughs> เขามีพันธุกรรมที่แบบ หน้าตาดีมาเลยไอ้เด็กเนี้ย พี่น้องเขามีหลายคนนะพี่น้องเขาก็ดูหน้าตาดีกับทุกคน พ่อแม่มันหน้าตาดีทั้งคู่ <laughs> จริงๆพ่อแม่มันหน้าตาดีทั้งคู่ <laughs> ลุงพูดได้แค่นี้ แล้วก็สำหรับแฟนคลับก็ไม่ต้องห่วงน้องนะเพราะว่า อะไรวะเพราะ ว่าบอกไม่ได้ <laughs> รอติดตามแล้วกัน <laughs> เพราะว่าบอกไม่ได้ แต่ว่า ก็ ถ้าถามลุงนะ อนาคตเขาโอเคอะ แต่ยังไงก็อยู่ที่ ฝาก ผู้ใหญ่ช่วยดูแลด้วยละกันเพราะว่ามันก็มีข้อกังวลนั่นนี่นู่นอยู่ก็ไม่รู้ยังไง ก็ไม่รู้ลุงจะมีโอกาสได้เจอท่านเรวัตหรือเปล่าก็ถ้าท่านเรวัตเห็นคลิปนี้ก็ฝากดูแลลูกสาวให้ลุงด้วย <laughs> ฝากท่าน ดูแลลูกสาวแห่งชาติให้ด้วย <laughs> แค่ท่านออกปากสักคำหนึ่งเนี่ย หมายถึงว่าบอกว่าเดี๋ยวท่านช่วยดูเนี่ย ชีวิตน้องก็อาจจะอุปสรรคของชีวิตน้องก็จะดีขึ้น <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ก็ธรรมดาธรรมดาธรรมดา หมายถึงว่าธรรมดาชีวิตคนอ่ะ โอ้ยกว่ามันจะมาถึงวันนี้ได้ต้นข้าวไม่ธรรมดานะบอกเลยชีวิตเขาอ่ะสุดๆสุดๆเลย สุดๆสุดๆเลย ก็เป็นกำลังใจให้น้องเนาะ เอาใจช่วย เหมือนเดิมแหละเอาใจช่วยเหมือนเดิมติดตาม เหมือนเดิม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายละ ที่ลุงจะอยู่ที่นี่เดี๋ยวลุงขอนอนอีกสักงีบนึงก่อนตอนนี้มันเพิ่งจะตีหนึ่ง กำลังจะไปตีสอง แล้ว ก็จะกลับ สักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอะไรเงี้ยเดินทางอะไรประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวลุงมีบินตอนทุ่มหนึ่ง <laughs> ดอนเมืองนะเดี๋ยวต้องขับรถจากที่นี่ที่กาญจนบุรีไปที่ดอนเมืองให้ ถึงประมาณ5 โมงรถไปคืนอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสจะมาอีกครับ กาญจนบุรี หมดเวลา